ชิมกันนะ <laughs> จุ้งไอชิมกันนะ เอาแซ่บ อืมแซ่บแซ่บ สบายดีกันนะสบายดีสบายดีพี่น้องเนาะการยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องกามื้อนี้พิเศษพิเศษเฮาอันให้ทางอานาน้อง อ่ามันหยังเอาน้องเรียบ <laughs> ให้น้องเรียบอานาตำส้มให้เฮากินเนาะลองเบิ่งว่าฝีมือเพิ่นอ่าจะแซ่บส่ำใดเนาะพอดีว่าเฮามามื้อนี้เฮาก็เฮ็ดภารกิจของเฮาหลายอย่างเนี่ยเป็นแปลงของหมูแปลงหยังแล้วก็ พอดีสวยพอดีอยากกินข้าว ก็เลยว่าจะให้ทางอ่าเรียบเพิ่นตำให้กินเอาเลยเรียบ เจ้าก็เคยตำอ่ะ บ่เคยเลิกเคยตำอ่ะ
บ่
บ่เคย
สิสิมือเลย
อันนั้นเจ้าตำเครื่องเราคอยที่อันซอยให้ ได้บ่
อืม สิ
แล้วเราก็ได้เตรียมมังหุงมา
เดือน
อะ น้ำมะขามนี่ใส่ กะปิ อะไรมาเผ็ด ก็เนี่ย บอกเขาก็ได้เขาจะจับให้ ปลาตัวเอาซอยสิเปลี่ยนอยู่อ่ะ ลองมึงเนาะ
ตำ
เอาซอยนี่ก็ได้ซะนะ ซอยได้บ่เราค่อยสิตำให้ เพราะว่าเพิ่นบ่เคยตำมาเนี่ยเอาเดี๋ยวเอาสู้สีมือก็ได้เนาะ นี่เรียกเจ้านางท่านนั้นแล้วก็ปีมาทางนี้ดี แต่แบบนี้ อ่า เลือดเอาหลานไปนางน้ำเลยสิตกเอง
รีบลุยตะกี้เต้นมาเลย
อันจงจงไปนางพุ่นไป
เต้นมาเลย
ไป นางนางน้ำเลือดพุ่นไป อ่า เรียบถ้าอายตามบ่แซ่บนี่บ่ต้องเว้าให้กันเด้อ <laughs> เดี๋ยวโซสีมือนะทุกคน บ่ว่าบ่เคยกินตำส้มจักเทื่อ
เคยกินแต่บ่สั่ง
บ่สั่งตำ ตำกับข้าวเหนียวนี่แซ่บเด้ เดี๋ยวเราจะจัดการนะ อย่าง ถ้ามีเด้อตามสูตรของเราเฮาก็ บ่ค่อยเป็นดอกแต่ว่าก็ บ่ว่าจะแซ่บหรือบ่ลองลองตำเบิ่งทุกคน เลือดน้องกินเผ็ดอ่ะกินบ่เผ็ดอ่ะ
เพชรตะกิน
เผ็ดก็กินเนาะเรียบเด้ กินเผ็ดได้บ่ พอดี เอฟ ซี โทรมาเนาะทุกคนเบิ่งเอาลง ฮัลโหลสบายดี โดย โดยแม่นแหละ <laughs> ตอนนี้ก็ตอนสิบหนึ่งโมงยังเจ้า ตอนสวยโดย อ๋อ โดยขอบใจหลายๆ <laughs> ก็ก็ม่วนเติบม่วนได้มื้อการว่าเฮาเอามาเปลี่ยนใส่ซำนี้น่าจะพอบ่ พอบ่ บ่ฮู้ใส่ตื้มใส่เนาะ คือสิบ่เผ็ดดี <laughs> น้อยนิด นิดนึง มีเด็กน้อยมาเนาะที่ได้แบ่งกันเด็กน้อยกินเอาทู่ซำนี้พอแล้วเนาะ อาจจะเผ็ดอยู่ เดี๋ยวเบิ่งสูตรของ อ่าบ่าวลีเนาะจะตามให้เบิ่ง เอากระเทียมใส่ เตรียมมาแต่บ้านได้นี่นะ <laughs> ว่าสิมาให้เจ้าโซ่สีมือให้กิน สุดท้ายมันเฮาโซ่เนาะ <laughs> กินกับข้าวก็แซ่บได้เลย บ่เคยกินอ่ะ
บ่
บ่เคย เรียบบ่เคยอ่ะ บ่เคย อันนี้แป้งนัวเนาะ ใส่แป้งนัวลงไป
แม่เล็ก
เด้อเบิ่งขอเกลือกัน <laughs> มื้อหนึ่งฟันมือกันบ่ได้เลย เกลือ พอดีอยากกินข้าวทุกคน โอ้ของหมูเฮาก็เป็นผู้แปลง ไม่เฮาตำส้มให้กินอีก <laughs>
สับบอล สมุบอล ก็ก็ยังสิ เอามันตั้งใจ ใช่ค่ะ
คือแหล่แท้ล้างมือแล้ว
ล่าง
ไปล้างที่ไป เอามะฮุงไปล้างเลย โซสีมือก่อนทุกคนตำส้ม เป็นพ่อครัวหนึ่งวัน น้องเลิศติดใจแล้วแหละสีมือนี่ <laughs> ถ้าจะกินเราไปลินหาอายเนอะ ไปลินหาอายอยู่เฮือนเนอะ
บูบู
บุเฮือน บาดปุ้งลาดเนาะกับหัว
บู
อ่าอืม อันนี้มันขาดน้อยน้อยมิดมิด เลือดพวกเขาไม่ต้องเผาปากแต่มันนั่น
จับ แล้ว
อันนี้มะขามเปียกเนาะทุกคน บ่มีมะนาวแต่มีมะนาวนี่คักแต่ว่าใส่มะขามเปียกเอา ก็ ก็ได้คือกันให้แซ่บ เออนั่นนี่เอา
ยังพัดเลย
ป้าเบิ่งแน่น แบบ เวลาบ่มีอันกินตอนสวยน่ะตำส้มอันนี้กินข้าวก็แซ่บ ตำสู่เลิศกินแล้วน่ะแต่บ่มีที่บังหงกินเฮา คือบ่ปลูก มันน่ะปลูกใส่สวนเนอะ ปลูกใส่สวนหน่อยเฮานะ เอาไว้กิน อยู่เฮือนเฮามีหลาย อันนี้เฮาเอาแต่เฮือนมาทุกคน มะขามเปียก อุ้ย ส้ม โอ้โห
เพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อน
กะปิ
ด้วย
นี่สำนี
ด้วย
พอเนาะ
ดู
เคยกินดินี่ กินได้อะ ได้เนาะ โอ้โหแล้วเสร็จ
ด้วย
แล้วก็น้ำตาล กินแล้วก็ต้องติดใจแล้วเรียบ <laughs> บอกให้เขามาตำกินทุกมื้อบ่ได้นะ จื้อไว้นะ กินแล้วก็จื้อไว้มื้อหน้าก็เฮ็ดให้สู้น้องเลิศกินนะ กินกับข้าวก็แซ่บ
เด็กจับ
ซอยชั้นนี้ก็ได้มันซอยลำบาก ซอยชั้นนี้ได้อ่า
สำเร็จ น้ำน้ำ
นี่เบิ่งน้ำหนา น่ากินอยู่บ่ทุกคน เบิ่ง ชิมมากันได้ อืม ใส่น้ำตาลสิ เป็นว่าอีก เอาใจใส่สิเนาะเรียบเนาะ <laughs> ซอยบ่ทันข่อย สุดยอด เดี๋ยวนี้เรารอท่า ให้เรียบซอยนี่มันแล้วกันเนาะอาจึงมาตามมาทุกคนเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเป็นผู้ตามให้เด้อ เต้นเลยๆเอ้ <laughs> ถ้าบอกนางนางแบบ พับเพียบลงน้ำจึงบ่เมื่อยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา จะปรุงอะไรนี่ เพราะว่าน้ำ สีมือล้วนๆ เดี๋ยวจะให้น้องเรียบกับน้องเลิศอยากกินตำส้มมังหงทุกมื้อ ลืมเลยแหละลืมตัวหนูเลยแหละ ปลาโถตามลายอยู่ <coughs> เรียบจื้อไว้เนอะวิธีตำส้ม อันนี้แบบ เบสิกเบสิกทุกคนพื้นฐานเนาะ บ่ได้มีอัน แบบเครื่องปรุงหลายนะ ใช้ส่ำนี้ก็น่าจะ น่าแซ่บบ่ เด้อน่าแซ่บบ่ น่าแซ่บเนาะ ถ้ามีมักเล็ดมักถั่วดินใส่นี่โอ้โห สุดยอด เบิ่งซีมือเด้อ แม่นบ่ ซีมือเด้อ เอาหนึ่ง <laughs> จงไอ้ซีมกันเด้อ เอาแซ่บ อืมแซ่บแซ่บ แซ่บแท้ มันแซ่บลิ้นลิ้น ครับ ครับ นี่แน่ มีเด็กน้อยอยู่ในนั้นสองคนเนาะ พาไก่เขาแต่เนาะ เอาน้อย
ไก่
น้อย
ไก่
ไปทางไหนไม่เห็นละ <laughs> ไม่เห็นแล้วก็จ้ะป้านนี้ เรามาไกลกิน โอเค อ่ะ
Itu belum banget.
<laughs> เจ้าเข่ามากิน เฮากับคนดียากกินข้าวทุกคน อ่า อาหารสวยทุกคน พาข้าวสามัคคีมาเด้อกินข้าวสวยน้ำกันเนาะแล้วเนาะเนาะแล้วเนาะ มาเด้อกินข้าวน้ำกันนะ ซีมนุษย์แซ่บ บ่
Liệp à tao liệp chứ tên lưỡi.
จงกินบ่ได้อันนี้บ่ได้เนาะ จงกินบ่ได้อันนี้เผ็ดเนาะ เป็นอะไร ได้ป่ะ <laughs> เติมในชู้เลยก็ได้อ่านไม่ยัง จื้อสูตรไปเด้อ มันอาจจะกินกับตำกินได้เลยนะเลือกตำกับเป็น เรียบตำกับเป็นคือกัน โอ้โหครับทุกคน ส่งไหมไม่พี่ไหม บางกล่องไปไปมาๆ เอาจงแหวนมือกล่องเรียบร้อยทุกคน ทั้งหมายมือกล่องจึงจะได้กิน อืม เป็นพักเข่าที่ว่า สามพี่ทุกคน เอาไปกินข้าวน้ำกันสองสามเทื่อเนาะเลยเนาะ โดนเติบที่พวกเรามากินข้าวน้ำน้องๆ มื้อนี้เป็นโอกาสดีเท่านึง อืม มาให้กำลังใจเนาะ เลิกช่วยเอื่อยเฮ็ดเวียกวะเนอะ บ่ต้องขี้คร้านนะ ช่วยเรียบเฮ็ดเวียกเนอะ เวียกเรือนเวียกซ่านอะไรเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเวลาเอื่อยบ่อยู่ก็เฮ็ดแล้วนะ เพราะว่าเรียบมักประจานเนี่ย บ่อยู่เรือนน้องก็ เฮ็ด เปิ้จงเปิ้ เปิ้เปิ้เปิ้ กินบ่ได้เลยเล็กน้อย ยังบ่ได้กินข้าวเลย เอาเลย
ขนม
กินแล้วกินข้าวกับหยัง
ขนม
กินข้าวขนมมันติโอ้เอาน้ำมาให้นะทุกคน ข้าวขนมมาให้แล้วก็กินข้าวกับขนม เออ อะ อะ อืม ส่วนผสมมันก็ง่ายๆเลย มีเกลือแป้งนัว มะเผ็ด มะขาม แล้วก็ กะปิ ถ้ามีปลาแดกกับปลาแดกใส่ ถ้ามีมักเลนกับมักเลนใส่ก็ได้ นะ ซื้อไว้มื้อหน้าก็ให้กิน หรือมีมะนาวมะนาวสักตื้มก็ได้ เอาเรียบ พอละ ยังบ่อิ่มเลยสิ ไปกินน้ำ กินข้าวน้ำกันทุกคนข้าวสวย กินมันหลายนะ กินมันอิ่ม เรียบ น้องอิ่มแล้ว เอาอิ่มแล้วทุกคน <coughs> เรียบอายเอาที่ก็กินน้อยนะฮะ ส่งส่งให้น้องเขากินเนาะ เรียบอิ่มแล้วก็ยา <laughs> อ๋อแบกไปแบกมาอยู่นี่ อืม อ้าวเริ่มเพชรแล้วนี่
เป็นเป็นเพราะ
นั่งอยู่เดียว เต้นเนาะ อืม โอเค กินมันมันนะ แซ่บด้วย แซ่บอยู่อ่าอิ่มแล้ว <laughs> ต้องกินมันหลายนะ อืม พอดีเด็กน้อยสองคนมากินน้ำ <laughs> นี่เรียบร้อย อิ่มไหม
โดย
อิ่มแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ <laughs> อ่า เกี่ยงแล้วนะ นี่สองคนก็กินน้ำ ตะกี้เขาแบ่งให้บ่ยอมมาเอาขี้ยานเฮา เอากลับกันนั่นเลยเนอะซะเนอะ เบิ่งอยู่เฮือน อ่า ซอยเวียกเอื้อยเอานะ เอื้อยพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะบ่ต้องดื้อบ่ต้องไปโลได้นะ นั่นแหละเฮาก็มีแต่กันสองคนนี่กับหลานผู้หนึงได้ เบิ่งแยงกันเอานะ
โดย
ไปใส่กับใส่หยังก็มาสู้กันกิน โอเคมาสั่นกลับกันนะ
โดย
กลับกันนะเรียบนะ กลับก่อนเบิ่งน้องเด้อเบิ่งน้องกับลูก <laughs> เอากลับก่อน ขอบใจได้แม่สองคนนี่นะกินน้ำเฮาน่ะ ขอบใจ
ขอบใจขอบใจ
แซ่บ แซ่บอ่ะ แซ่บเนี่ยหมดแล้วเนี่ยทุกคนน่ะ <laughs> เอากลับก่อนบัดนี้นะ กะเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็กินส้มอ่าแล้วเป็นที่เรียบร้อย กินส้มต่างกินข้าวทุกคนเพราะว่าอ่าเฮามาก็เป็นตอนบ่ายๆเด้อ่าสิบเอ็ดอ่าสิบสองโมงเกือบหนึ่งโมงแล้วเนาะเฮาก็เลยว่าพาทางน้องเรียบน้องเลิศพากันกินส้มนำกันเฮาได้เกียมเบิ่งเป็นอ่าบางงูบางอย่างมาแต่บ้านพุ่นแหละเพราะว่าอยู่แค่นี้บ่มีนะก็อิ่มข้าวแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้เนาะก็มาให้กำลังใจกันทุกคนเวลาเฮาได้เข้ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเข้ามาเฮ็ดภารกิจของเฮาเฮาก็แวะเข้ามาให้กำลังใจทั้งสองคนอ่าเรียบกับเลิศนี่ตลอดมาเนาะเพราะว่าเป็นเคสหนึ่งที่ว่าอ่าน่าติดตามน่าเบิ่งแยงแหละเพราะว่าน้องทั้งสองคนนั้นบ่มีพ่อบ่มีแม่เนาะบ่มีผู้ชี้นำนะดีแต่ว่าน้องเรียบนั่นขยันพอสมควรทุกคนก็คือผู้หญิงตัวคนเดียวเนาะแต่ว่าเฮ็ดให้ได้ตั้งว่ายี่สิบปลายกระสอบเนาะเลี้ยงน้องแด่ลูกแล้วเนาะแล้วก็คือน้องโจงหันเป็นลูกของเพิ่นทุกคนอ่าตามที่คลิปที่เราได้แจ้งไปนะเพิ่นก็เลี้ยงผู้เดียวตั้งแต่ตอนเกิดพุ่นแหละเพราะว่าผัวเพิ่นกับเพิ่นป้ากันตั้งแต่อันยังบ่เกิดลูกเทื่อนะเนาะก็โอเคแต่ประมาณนี้ทุกคนมาให้กำลังใจอ่าทางน้องๆกันเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีแล้วก็ทั้งสองคนน้องเลิศน้องเรียบเนาะอ่าขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงอ่าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดก็ทำสิ่งใดอ่าก็ขอให้ได้ประสบผลสำเร็จอ่านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะสาธุโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวลีขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี